สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะ ครับเป็นจังไดแน่เนาะครับ ครับสำหรับตัวเลขลาวครับก็มีผู้โชคผู้หมานบ่เนาะครับเนาะครับ ครับสำหรับเลขลาวมื้อคืนนี่เนาะครับเนาะ ครับ เลขลาวมื้อคืนนี่ออก เดี๋ยวนะครับเด้อ เลขลาวที่ออกมื้อคืนนี่เนาะครับ เป็นสี่สอง สี่สอง เลขสี่ตัวเนาะครับเนาะ สี่ สี่ สอง เจ็ด หนึ่ง ครับสำหรับเลขครับ เลขสี่สองเจ็ดหนึ่งครับเลขเล่าเมื่อคืนได้ออกครับ ครับ ของเพิ่น อันนี้เป็นชุดของเลขเมืองนอกนะครับเด้อสายด่วนเมืองนอกครับ ครับเพิ่นให้มากครับ รูดไปที่สี่แหละครับ รูดไปที่สี่นะครับเนาะ ครับ ก็จับคู่กับสี่ศูนย์สี่สอง สี่หก สี่สี่ สี่เจ็ด สี่ห้าหนึ่งสองแหละครับ เขาสี่สองเต็มๆนะครับเนาะสำหรับตัวกลุ่มของเพิ่นครับ ครับเขาสี่สองเด้อครับเด้อครับ ครับ เขาสี่สองเต็มเต็มครับเลขรูดกับเขาสี่สี่แม่นครับ สี่มาแม่นครับสำหรับเลข อันนี้เป็นของลาวพัฒนาเลยครับเด้อครับ ครับมื้อนี้ทางช่องเชียงยาพาเลาะก็มีตัวเลขจากปู่ขุนแหละครับ เป็นชุดต่องวดนะครับเนาะครับ เป็นชุดต่องวด ชุดรัฐบาลต่องวดครับของปู่ขุนนะครับเด้อครับ ครับ นี่ก็เป็นสำหรับของ ครับเลขเล่าครับ อันนี้เป็นของเจใหญ่แล้วครับเนาะกับเขาสี่สองครับ สี่สองตัวกลมแหละครับอันนี้เจใหญ่เมืองทองนะครับเด้อครับ เพิ่นให้รูดไปที่สี่กับหกกลมสี่ครับ ถือว่าแม่นครับอยู่ครับ กับสี่หนึ่ง สี่สองแหละครับเขาสี่สองเต็มๆนะครับเนาะ สำหรับตัวเลขของเพิ่นครับ กับมาสี่สองครับ สำหรับเจ็ดหนึ่งครับบ่มีเนาะครับสำหรับตัวเลขเจ็ดหนึ่งบ่มาครับ เจ็ดหนึ่งไม่เห็นครับเห็นแต่สี่สองครับ เอา คือสิได้โชคได้หมานนะเพิ่นนี้เนาะครับเนาะ ครับสำหรับตัวเลขอันนี้เป็นชุดของเจใหญ่เมืองทองนะครับเด้อเป็นลาวพัฒนาเมื่อคืนนี่ครับ งวดวันที่สิบเก้าแล้วครับ เลขที่ออกครับ สี่สองเจ็ดหนึ่งแล้วครับ ครับตัวเลขงามๆนะครับเด้อเอามาตอนมาฝากเบิ้งครับอันนี้เป็นสรุปเล่าก็ว่าได้ครับ อันนี้ของเซียนนอหน้าครับเพิ่นให้ไปที่สองกับสี่ครับ สำหรับเลขรูดของเพิ่นก็โอเคเนาะครับเนาะ ครับเลขรูดแต่ละสำนักก็เข้าหมดครับ สองกับสี่ก็เข้าเต็มๆแล้วครับสองสี่ครับ เพิ่นบ่ได้กลับให้ครับเป็นตัวรองครับเพิ่นขีดเส้นแดงเนาะครับเนาะ ก็มาตัวนี้ครับนี่ สี่สองครับ ก็เป็นตัวรองครับสำหรับตัวเลขของเพิ่นครับ อันนี้เป็นของ เซียนนอหน้าล่ะครับ ครับ สำหรับของปู่ขุนนะครับเด้อลาวพัฒนาปู่ขุนหมู่บ้านนี่ก็หลุดครับ จับคู่หลุดเนาะครับเนาะครับแต่ว่าเลขวิ่งเลขรูดของเพิ่นก็โอเคมากครับ เจ็ดเจ็ดมาครับ สี่ก็มาครับมาถึงสองครับ ถือว่างามอยู่ปู่ขุนครับบ่หลุด ก็ถือว่าบ่หลุดเนาะครับเนาะสำหรับเลขวิ่งเลขรูดของเพิ่น สี่เพิ่นจับคู่มาให้ก็สี่หกล่ะครับหกสี่ เจ็ดสี่ล่ะครับสำหรับตัวเลข ครับ สำหรับเลขสี่ตัวกับแปดห้าเจ็ดสี่นะครับ ผมมีเจ็ดหนึ่งนะครับเนาะ สำหรับตัวเลขของปู่ขุนครับอันนี้เป็นลาวพัฒนาเลยครับเด้อฝากไว้นำนะครับ พ้อกันไหมเนาะครับเนาะสำหรับลาวพัฒนาหมู่วันจันทร์นะครับเด้อ ครับกดติดตามไว้ครับตัวเลขงามๆครับ เอา มาเบิ่งสุดต่องวด ครับรัฐบาลนะครับเด้ออันนี้เป็นชุดของปู่ขุนครับ ชุดรัฐบาลปู่ขุนชุดต่องวด ครับสำหรับตัวเลขของปู่ขุน ชุด งวดที่แล้วกับ งวดที่แล้วปู่ขุนชุดต่องวดนี่ครับ ของเพิ่นก็วิ่ง วิ่งศูนย์กับสามแหละครับ วิ่งศูนย์กับสามก็หลุดเนาะครับเนาะครับ เจ็ด มีแต่เจ็ดสี่ เก้าก็มีแต่เก้าสามเนาะครับเนาะ บ่มีเจ็ดเก้าครับ ถือว่าหลุดไปเนาะครับเนาะ ครับก็บ่เป็นหยัง ครับ ก็เป็นเลขสูตรเลขคำนวณครับ ธรรมดาแหละครับมีเขามีหลุดเป็นของธรรมดาเด้อครับเด้อครับสำหรับผู้มักแหละครับสำหรับตัวเลข ครับ ครับรัฐบาลครับ รัฐบาลครับ ต่อ งวด ครับรัฐบาลต่องวดครับ ปู่ขุนนะครับเด้อครับปู่ขุน รัฐบาลต่องวดปู่ขุนครับ งวดวันที่ วันที่สองนะครับเนาะวันแรงงานบ่ออกมื้อนี้ งวดนี้ครับวันแรงงานบ่ออกครับ เป็นวันที่สอง พฤษภาคมครับ หกเจ็ดเนาะครับ ครับสำหรับเลขชุดต่องวดปู่ขุนครับก็ออกมาต่องวดไปเลยครับ ก็สำหรับเลขวิ่นครับ เลขบนล่าง บน บนล่างปู ครับ เอามาให้ค่ะสำหรับบนล่างกับศูนย์ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้านะครับ มีอยู่ทั้งหมดหกคู่ครับ ศูนย์หนึ่งสามห้า เจ็ดเก้านะครับ อันนี้เป็นชุดต่องวดของปู่ขุนนะครับเด้อครับ สำหรับเลข เลขวิ่ง วิ่งครับ วิ่ง วิ่งลูดเลยครับเอาลูด เพื่อนให้ไปที่เก้ากับสามครับ เก้ากับสาม เก้ากับสามนะครับเด้อครับ จับคู่ ปูจับคู่มาให้เจ็ดคู่ครับ มีเจ็ดคู่ด้วยกันครับเอามาเบิ่งกันงามๆเด้อครับเด้อเจ็ดคู่ ก็มีศูนย์เจ็ด ก็มีศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ด สามศูนย์ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามหนึ่ง สามห้า หลุดสามแล้วครับเนาะ สามห้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าหนึ่ง ตัวสุดท้ายเก้าสามแหละครับ เก้าสาม มีทั้งหมดเจ็ดคู่ครับ มีทั้งหมดเจ็ดคู่ด้วยกันครับ แค่ เลขสามตัวครับเพิ่นให้มากอะคู่เดียวแหละครับกลับไปกลับมาเอาเนาะครับเนาะครับ เพิ่นให้มากอะมี หนึ่ง สาม เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า สาม หนึ่ง ครับอันนี้ครับเป็นสำหรับชุดต่องวดนะครับเด้อ ชุดต่องวดปูขุนครับ จะมาเบิ่งตัวกลมตัวเด่นของเพิ่นกันครับที่นี่ครับสำหรับเพิ่นเด่นมาตัวใดเป็นรัฐบาลนะครับเด้อรัฐบาลไทย หาเบิ่งครับลอตเตอรี่ครับ ชุดต่องวดปูขุนครับ งวดวันที่สองนะครับเด้อวันแรงงานครับ วันที่หนึ่งวันแรงงานบ่ออกครับ วิ่งลูดลูดไปที่เก้าครับ เก้ากับสามแหละครับ ครับมาเบิ่งตัวกลมเด่นเพิ่น เพิ่นกลมให้กับ ตัวสุดท้ายแหละครับเก้าสามเนาะครับเนาะครับ เก้าสาม หนึ่งเก้าสามกลมเด่นครับ สามตัวครับ ครับอันนี้เป็นชุดของปูขุนนะครับเด้อครับปูขุน ปูขุนพารวยล่ะครับ เอา อันนี้เป็นชุดต่องวดนะครับ ก็อย่าลืมนะครับเด้อเลขวิ่งเลขรูดของเพิ่นครับ รูดของเพิ่นก็ นี่ครับ เลข วิ่นของเพิ่น เก้าสามกลมเด่นครับ เก้าสามกลมเด่นครับ มาเก้าสามนะครับเนาะครับ เอาแคปหน้าจอไว้ครับเหลืออีกโดนอยู่ครับสำหรับงวด วันที่สองพฤษภาหกเจ็ดแหละครับ ครับวิ่งลูดครับสำหรับเลขวิ่งเลขเคียงของเพิ่นกับศูนย์หนึ่งสามห้าเจ็ดเก้าครับสำหรับตัวลูดกับเก้ากับสามด้วยครับเด้อครับ จับคู่มากอะมีทั้งหมดเจ็ดคู่แหละครับ กลมเด่นไปกับเก้าสามเนาะครับเนาะครับ สามตัวกับกลมเด่นกับหนึ่งเก้าสามแหละครับเอาแคปหน้าจอได้ครับเด้อครับ เปียสิบ่ได้พลาดบ่ได้หลุดเนาะครับเนาะลอตเตอรี่หาเบิ่งเด้อครับเด้อสนับสนุนรัฐบาลครับ รัฐบาลไทยครับลอตเตอรี่หาเบิ่ง คือสิมีหลายอยู่ดอกตอนนี้คือยังบ่ทันออกก็บ่ฮู้ครับ ถ้าลอตเตอรี่ออกก็ยังจับเบิ่งครับ สำหรับผู้มักเด้อครับเด้อครับ ผู้คัดก็ผ่านครับ ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่ยังหลายล่ะครับขอให้ เอฟ ซี อยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนนะครับเด้อครับโชคๆมันๆครับ ลำลำรวยๆครับความเจ็บก็อย่าให้ได้ความไข้ก็อย่าให้มีครับ พบกันใหม่เนาะครับเนาะคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ